สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เสนอเรื่องปอบปากฉีก ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในหุบเขาลึกทางภาคอีสานชาวบ้านเรียกชื่อว่าบ้านโนนนาบ้านโนนนาเป็นหมู่บ้านที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมหน้าฝนหลายคนที่ผ่านไปมาแค่พอได้ยินเสียงเล่าขานถึงเรื่องราวอันลี้ลับก็มักเดินอ้อมไปแต่หากใครมีเหตุจำเป็นต้องผ่านหมู่บ้านนี้ในยามค่ำคืนก็จะได้ยินเสียงลมพัดสู้ใบไม้ไหวเสียงกิ่งไม้กระทบกันดังเอียดอาดคล้ายมีใครเดินตามไหลทางอยู่ตลอดเวลา เรื่องที่เล่าขานกันในหมู่บ้านโนนามานานกว่า 40 ปีคือเรื่องของมิ่งขวัญหญิงสาวรูปงามคล้ายดอกบัวบานแต่ชะตาเธอเปลี่ยนเมื่อเกิดโรคประหลาดระบาดขึ้นวันหนึ่งเด็กเล็กๆเริ่มผลอยตายในคืนที่ฝนพรำหัวใจวายไม่ทันแม้แต่ร้องให้วิงวอนพ่อแม่พากันหวาดกลัวจึงหันไปพุ่งความกลัวใส่ชายตามจ้องว่ามิ่งขวัญต้องรับผิดชอบแน่ๆเพราะมีคนบอกว่าเคยเห็นเธอเดินคลุกโคลนกลางคืนคล้ายว่าจะไปดูดเลือดคนในคอกสุกรเสียก่อน นับจากวันที่ฝันร้ายก่อตัวทุกค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงในเดือน8แสงจันทร์ละลายผ่านกิ่งไทรเก่า เสียงหมาหอนดังเป็นทอดๆจึงเป็นสัญญาณบอกว่ามันจะออกอาละวาด มีคำเล่าอีกรุ่นหนึ่งบอกว่ามิ่งขวัญเป็นลูกหมอตำแยวัดโนนนาเมื่อยังเล็กเธอฝึกเรียนคาถาอาคมจากยายบัว ยายสอนให้รู้จักสมุนไพรแก่นขนุนยาสมานแผล แต่แล้วในบ้านก็มักมีคนไข้ตายจากอาการที่แพทย์สมัยใหม่ช่วยเหลือไม่ได้ยิ่งมีข่าวหูต่อหูว่ามิ่งขวัญเคยสำเร็จคาถาปอบก็ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเธอโด่งดัง แต่ในทางไม่ที่ดี คืนนั้นฝนเริ่มโปรยปรายพอค่ำล่วงยายบัวเดินออกไปกลางทุ่งนาเพื่อตามหามิ่งขวัญแต่กลับเจอเพียงรอยเท้าเปลือยลึกในโคลนใกล้กับครกหินที่บดตำสมุนไพรเมล็ดข้าวเปลือกเต็มไปทั่วหญ้าข้างร่องน้ำมีคราบเลือดแห้งกรังกิ่งไม้หักพาดหัวคอไร้เสียงคนร้องครั้นยายกวาดสายตาไปก็เห็นร่างผอมโซของมิ่งขวัญยืนอยู่ในเงายามนั้นแสงจันทร์สาดส่องผ่านหมอกบางร่างของเธอซีดเซียวดวงตาแดงก่ำขอบปากฉีกยาวตั้งแต่มุมปากถึงติ่งหูเสมือนมีคนใช้ผ้าพันแผลฉีกเปิดทิ้งไว้จนแผลเน่าติดเชื้อเมื่อตีนเธอผลับ ก่อหญ้าและโคลนหลุดติดที่เท้ายายบัวก็ตกใจล้มลงร้องเรียกคนให้มาช่วยจนน้ำตาไหลพราก แต่เสียงจากมิ่งขวัญกลับเย็นเยียบราวกับลมหายใจสุดท้ายถูกอมนานมาแล้วหลายคืน อย่าทำร้ายข้าอีกเลยคือเสียงกระซิบแหบแห้งที่ยังก้องอยู่ในใจยายบัวจนวาระสุดท้ายของชีวิต หลายวันต่อมายายบัวก็สิ้นใจอย่างไร้ร่องรอยคนดูแลแม่เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านบอกว่าวิญญาณหลุดลอยออกจากร่างในค่ำคืนเดือนเพ็ญอาการคล้ายถูกภูตผีอำนางทรุดตัวลงเพราะปวดท้องทรมานคล้ายถูกอะไรดูด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านโนนนาเริ่มเปลี่ยนไป เกวียนที่เคยส่งข้าวโพดข้าวเหนียวไปขายตลาดดึกดื่นกลับถูกจอดเอาไว้ริมวัดเพราะคนกลัวเดินผ่านหน้าวัดร้างในยามค่ำคืนแม้บ้านห่างไปไม่กี่สิบวาชาวบ้านสาบานว่ามีใครบางคนเข้ามาเคาะประตูรั้วดึกดื่นบางรายก็ฟังเสียงเหมือนคนร้องไห้กลางหมอกในทุ่งบางบ้านพบรอยเท้าเปลือยเต็มหน้าประตูเช้ามาต้องใช้มีดถักเทปูนขัดล้างจึงจะหมดสิ้น ปีแรกๆที่เกิดเรื่องราวมีกระแสข่าวลือว่าพระลูกวัดวัดร้างที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเคยเรียกมิ่งขวัญไปช่วยรักษาคนป่วยในวัดเพราะออกข่าวลือกันว่าพระรูปนั้นมีคนใกล้ชิดล้มตายหลายคนคนในหมู่บ้านจึงหาว่าเป็นเพราะอาถรรพ์เลยหลีกเลี่ยงไม่ให้ลูกหลานมาเรียนหนังสือใกล้วัดพระรูปนั้นจึงจำใจต้องจากไปทิ้งวัดให้รกร้างตั้งแต่นั้นมา ตลอด3 ปีแรกหลังมิ่งขวัญตายมีคนในหมู่บ้านทยอยหายไป บางคนออกไปล่าสัตว์ตอนบ่าย แต่พอตกดึกก็ไม่มีใครเห็นกลับบ้านอีกเลยเหลือเพียงหมวกเหล็กเก่าๆที่พบนอนคว่ำในดงกล้วยลึกบางบ้านเล่าว่าสามีออกไปจับปลาริมน้ำห้วยในคืนฝนพรำแต่เช้าวันรุ่งขึ้นกลับเจอศพนอนหงายลอยไปติดกิ่งสะเดายามสายตาพองโตจนเกือบหลุดออกจากเบ้าตาบาดแผลปากเวอะครึ่งหน้าเสมือนถูกฉีกออกจากภายใน ชาวบ้านพากันเชื่อว่าปอบปากฉีกนั้นหิวกระหายจึงออกมาล่าเหยื่อความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่เพียงฉีกปากแต่เป็นการที่มันดูดกลืนความทรงจำและความรู้สึกของเหยื่อเข้าไปด้วยเมื่อตายไปร่างที่เหลือก็เป็นเพียงซากผีดิบไม่มีใครจำตัวตนที่แท้จริงของตนนั้นได้เลยหลายคนเผลอหลับกลางวันแล้วฝันร้ายว่าถูกอะไรบางอย่างหรือไส้รู้สึกเหมือนเลือดในกายกำลังถูกดูดออกจนหมดพอตื่นขึ้นมาก็มักจะมีควันขาวพุ่งออกมาจากปากเหมือนควันที่มาจากเตาไฟบางรายถึงขั้นปากแดงฉานเหมือนกินน้ำพริกเผาทั้งกระปุก ในหมู่บ้านโนนนามีผู้เฒ่าหญิงคนหนึ่งชื่อยายอุ่นที่เคยเป็นลูกศิษย์หมอตำแยมาก่อน เธอเล่าว่าเมื่อก่อนมิ่งขวัญมักช่วยยายตำยาให้คนป่วยจนกระทั่งมีข่าวลือว่ามิ่งขวัญออกไปกลางคืนแล้วกลับมากุมมือกุมไหล่จนสั่นคลอนแต่ไม่มีใครได้ตรวจกายทั้งสิ้นมีเพียงเสียงเล็ดลอดจากปากมิ่งขวัญที่พูดว่าข้าต้องกินต้องกินหมดก่อนรุ่งเช้า งานศพของมิ่งขวัญจัดขึ้นแบบง่ายๆไม่มีแขกเหรื่อไม่มีพระสงฆ์สวดบางคนว่าเพราะกลัวอาถรรพ์บางคนว่าเพราะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปไกลกว่าระยะทุ่งนาผ้าขาวที่คลุมลงถูกฉีกขาดเหมือนมีมืออะไรฉุดดึงไว้กลางดึกหลายคืนที่ผ่านมาผ้าขาวนั้นถูกเปลี่ยนใหม่3 ครั้งแต่ก็ขาดอีกจนไม่มีผ้าจะคลุม ทางป่าหลังวัดที่เป็นสถานที่แรกที่เห็นร่างมิ่งขวัญมีต้นไทรใหญ่เคราครึ้มที่โคนต้นมีโพรงเป็นที่สิงสถิตของผีชั่วร้ายตามความเชื่อบางคนเชื่อว่าโพรงนั้นเชื่อมโลกคนตายกับโลกคนเป็นเมื่อผีไม่สงบก็จะออกมาเพื่อทวงถามความยุติธรรม ทุกๆคืนพระจันทร์เต็มดวงชาวบ้านจะเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ เครื่องเซ่นง่ายๆมีผ้าแพรสามสีผูกเป็นพวงคล้องหัวกะไหล่ต้นไทรมีดดาบใบเล็กวางไว้ใกล้ๆบาตรชำระมีน้ำสะอาดและดอกไม้ถวายหากใครหลงลืมไม่ยอมทำพิธีเสียงหมาถึงกับวิ่งหน้าตั้งหอนชั่วขณะก่อนจะมีเสียงกรีดกรายจากในพุ่มไม้ดังกึกก้องใบไม้ปลิวพลูลงมาพอรุ่งสางก็จะได้ยินเสียงเอะอะโวยวายโหยหวนข้ามไพร สัญญาณสำคัญที่ชี้ชัดว่าเธอออกอาละวาด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องลูกศิษย์เล่าเรื่องผีด้วยนะ